สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาพ่นน้ำหมักครับ วันว่างๆ เนาะ ช่วงหลังหยอดน้ำกรดแล้วครับ ผสม 1 ต่อ 40 ครับ ใส่ไปประมาณ 500 ซีซีต่อ 18 ลิตรเนาะ อัตราก็ประมาณ 1 ต่อ 40 โดยประมาณครับ อาจสิบ่เป๊ะปานใดเนาะ พ่นยามใดก็ได้พี่น้องที่ว่าง เอาที่สะดวก เดี๋ยวมารอลุ้นช่วงหน้าหนาวเนาะ ว่ามันสิถล่มทลายบ่ อันฉีดผมก็เปลี่ยนใหม่ครับ ใส่สายยางแล้วก็เอาอันนี้มาบีบเอา อันแบบเก่ามันบ่ทันใจเนาะ มันค่อยโพด เดี๋ยวพ่นได้ประมาณ 10 ต้นนี่แหละครับ เป้หนึ่งเนาะ เป็นเป้แบบโยกครับ เป้แบบแบตก็น่าสิบ่ได้เมื่อยโยกเนาะ นี่บ่ได้ซื้อแบบแบตมา ปกติผมสิพ่นตอนกรีดแล้ว สวนเถ้าแก่เนาะ สวนนี้บ่ได้กรีด ผมก็สิมาพ่นสวนนี้ ประมาณช่วงตี 3 เนาะ แต่ว่ามันเมื่อยโพดครับ ก็เลยมาพ่นยามมื้อเว็นเอา อยู่ในส่วนผสมก็สิมีปุ๋ยเขียวเนาะ ปุ๋ยทุ่งเศรษฐี เกลือ น้ำตาลเนาะ จักแม่นหยังดอก ลืมแล้ว ผสมไว้หลายเดือนนะครับ เอาใส่ขวดไว้เนาะ บ่เสียพี่น้อง บ่เหม็น ก็ยังกลิ่นกากน้ำตาลคือเก่า คันเอาใส่ถังไว้มันสิเสียพี่น้อง เพราะว่ายางเฮา หรือว่าผ้ายางที่เฮาปิดมันบ่แน่น แต่ว่าแน่นมันก็มีแมงมาเจาะเนาะ แต่ถ้าใส่ขวดไว้นี่บ่เสียครับ ขวดมันอัดแน่นเนาะ ใส่ขวดน้ำกรดไว้ครับ ระยะแสดงผลผมว่าน่าสิประมาณ 5-6 เดือนเนาะแสดงผล เพราะว่าหน้าฝน แล้วก็อยู่สภาพต้นยางสภาพสวนนำเนาะ ว่าใส่ปุ๋ยบ่ อันนี้พ่นอย่างเดียวครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนมันก็บ่ค่อยออกดีปานใดเนาะ แต่ว่าไปออกยามหน้าหนาวแสดงว่ามันก็สะสมตั้งแต่หน้าฝนนี่แหละ แล้วก็ไปออกหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวบ่มีฝนให้สะสม หน้าแล้งก็บ่ออกเนาะ คิดไปเองครับอันนี้ จักแม่นหรือบ่ ที่แน่ๆพ่นไปนี่ได้น้ำแน่นอนเนาะ เกลือกากน้ำตาลแล้วก็ EM แล้วก็ผงซุปเปอร์เอ็มเนาะ เราสิผสมเข้มกว่านี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าเราพ่นไปนำกรีดไปนำ ก็แนะนำที่กลางๆเนาะ บ่เข้มข้นปานใด 1:40 แต่ถ้าพ่นช่วงปิดกรีดก็พ่นเข้มได้เนาะ คันผสมเข้มๆแล้วมาพ่นนี่ยางบ่ออกเลยพี่น้อง มันสิยางน็อกยางซอด แสดงว่าการพ่นมีผลต่อการไหลน้ำยางเนาะ หรือต้นใดที่มันตายหนึ่งเนาะ ตายหนึ่งหรือว่าต้นบ่ได้กรีดเราก็พ่นเพียวๆก็ได้ พ่นแบบผสมเข้มก็ได้นะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่ได้กรีดสวนนี่ครับ เมื่อคืนกรีดสวนเฒ่าแก่ ยางนี่ก็สวนผมนี่ก็9มีดแล้ว อีกมีดหนึ่งก็น่าสิเก็บครับครบ 20 มื้อเก็บเทื่อหนึ่งเนาะกรีดมื้อเว้นมื้อก็ได้10มีดครับ มาเบิ่งว่าเฮ็ดงาน10มื้อ 11 มื้อกับมื้อเก็บไป มื้อละประมาณ 6 ถึง 7 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าส่วนนี้มัน 1,500 มาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะ งวดเมื่อกี้ได้เท่าใดลืมนะครับ ต้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่า ว่างๆ ก็สิมาทดสอบมีดนกเงือกเนาะ กรีดยามมื้อเว็นเบิ่งเนาะ มันจั่งเห็นฮุ่ง ถ่ายยามมื้อคืนบ่เห็นฮุ่งพี่น้อง มีบ่แบตก็อย่า มันสิเป็นขาวๆ ไปซื่อพี่น้อง อันหม่องบ่แบตก็ได้ อันหม่องบ่แบตก็บ่เห็นฮุ่ง โอ้ ผมกรีดซ้ำเก่าเด้อนี่พี่น้อง ก็บ่แม่น ผมพ่นซ้ำอันเก่า ผมหลง นี่ผมเฮ็ดเครื่องหมายไว้อยู่ ที่จริงพ่นมาฮอดนี่แล้ว ควรสิพ่นต่อไปพุ้นเนาะ แต่บ่เป็นหยังพี่น้อง งวดหน้าก็ได้ ต้นน้อยๆ ก็ออกดีอยู่ เป็นลางต้นครับ ต้นใหญ่ก็บ่ออก ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งว่าได้จักต้นเนาะ พ่นมานี่ก็เจ็ดต้นละ ประมาณเจ็ดต้นครับ บ่ฮอด 10 ต้นซ้ำมั้ง เพราะว่าเฮาพ่นแบบบ่เป็นฝอยเนาะ บ่ได้เสียดายพี่น้อง เบิดแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดเครื่องหมายไว้ต้นนั้นเนาะ แล้วสิพาเบิ่งยาง 251 เก้ามีดแถวนี้เนาะ หม่องออกดีสิอยู่แถวทางใต้ๆ พู้นครับ เบิดเรียบร้อยแล้ว ผมเฮ็ดเครื่องหมายไว้ เอาไม้เสียบไว้เนาะ ฮอดนี่แล้วเนาะ ถ้าผู้จำได้ก็บ่ต้องเฮ็ดก็ได้เนาะ อันนี้ 4-5 มื้อมาเทื่อหนึ่ง หรือมื้อใดลืมก็บ่มาเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งยางเนาะ นี่เนาะ เก้ามีดครับ นี่หม่องเฮาพ่นมามันก็เป็นเข้มๆ เนาะ เก้ามีดพี่น้อง เป็นตาได้ค่าน้ำกรดค่าปลาทูอยู่บ่ หน้าสามนะครับ แล้วก็คนกรีดนี่ เท่าที่ผมฮู้ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกคนครับ ที่ไอ้สวนนี้ได้ผ่านมือมาเนาะ อันที่ผมบ่ฮู้อาจสิมีอีกก็ได้นะ อันนี้เท่าที่ฮู้ ก็มีทั้งที่แบบบาด ทั้งที่แบบสารพัดเนาะ มันก็หน้ามันก็บ่ได้เป็นหน้าเป็นหน้า เบี้ยวไปเบี้ยวมา เฮาเป็นผู้นำหลังก็ปรับเอาครับ ฮกๆ พี่น้อง สวนยางผม บ่แปนให้เขาเจ้าเลย สวนผมบ่ฆ่าหญ้าเนาะ มันก็เลยเป็นแนวนี้แหละ บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า มีแต่ตัดหญ้าอย่างเดียว ย้านว่ามันเป็นสารพิษเนาะ บ่ดี ปีแล้วนี่บักลิ้นจี่ต้นนี้เป็นหลายพี่น้อง ปีนี้บ่เป็นเลย บ่ได้กินนำเขาเจ้าซ้ำ ต้นเปิดใหม่ครับ มีแต่พามาเบิ่งสวนนี้เนาะ ผมก็ไปละ คลิปต่อไปก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนทางผมกรีด สวนนี้มีแต่พ่อกรีดครับ ส่วนมากสิมีลางมื้อแหน่ที่ผมกรีดเบิดสวน ในช่วงที่เพิ่นติดธุระเนาะ ถ้าบ่มีธุระหยังเพิ่นก็มากรีดซอย ประมาณ 300-400 ต้นครับ แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ